อดีตอันคลุมเครือของผู้ล่าจากเงามืด agent ลำดับที่ 3 แห่งหน่วยงาน Valorant Protocol เขาคือผู้ที่ถูกไวเปอร์ทำการทดลอง โดยผู้ที่รู้เบื้องหลังเรื่องนี้คือ The Boss Scion จากเนื้อเรื่องที่โมร็อกโก เราก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีสมาชิกที่เข้าร่วมภารกิจทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ประกอบไปด้วย Sova Iso Cypher และ Omen หลังจากที่ได้บุกรุกไปที่เพนท์เฮาส์เพื่อไปตามหาทางตัวของ The Boss Scion และสอบถามเรื่องของชาวเดรสเต็ปแต่ Omen ก็ได้ติดกับดักที่ The Boss Scion ได้เตรียมรอไว้ และเขาก็ได้เล่าเกี่ยวกับอดีตที่ Omen ยังไม่ได้รับรู้ ว่าไวเปอร์คือคนที่ทำให้ Omen กลายเป็นสสารแบบในตอนนี้ และดูเหมือนว่า The Boss Scion จะรู้ตัวตนและอดีตของ Omen เป็นอย่างดี ในตอนนั้นได้รับความช่วยเหลือจาก Sova ที่ได้มาตัดระบบควบคุมสสารของตัว Omen เลยทำให้ Omen ได้ถูกปลดปล่อย และได้จับทางตัวของ The Boss Scion โดดลงจากเพนท์เฮาส์คำสุดท้ายที่ The Boss Scion ได้ทิ้งไว้กับ Omen ก็คือ เจ้าโง่ ก่อนที่ Omen จะกลับมาที่เพนท์เฮาส์และดูร่างที่ร่วงลงไป จน Sova เรียกตัวกลับหน่วย ว่างานของเรามันจบแล้วสหาย